สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ คลิปนี้จะเป็นการบ้านในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันเลยของเราจะมาต่อกันที่หน้า สี่สิบสอง เป็นบทที่สองในเรื่องของเศษส่วนนะคะ มาดูแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ทบทวนความรู้เก่าก่อน เขาต้องการให้นักเรียนหาเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ โดยที่เขาบอกว่าเศษสองส่วนเจ็ดมีค่าเท่ากับเศษอะไรก็ไม่รู้ส่วนหกสิบสามนะคะ แสดงว่าเศษส่วนที่เท่ากันก็คือเศษส่วนที่ถ้าไม่คูณด้วยเลขตัวเดียวกันทั้งเศษและส่วน ก็ต้องหารด้วยเลขตัวเดียวกันทั้งเศษและส่วน คราวนี้มาดูข้อแรกของเรา จากเจ็ดไปเป็นหกสิบสาม เลขมันมากขึ้นใช่ไหมคะ แสดงว่าเราต้องเอาสองส่วนเจ็ดเนี่ยคูณด้วยเลขอะไรก็ไม่รู้ ให้เหมือนกันทั้งเศษและส่วนและจึงจะมีค่าเท่ากับ หกสิบสาม และเราจะได้คำตอบในช่องสี่เหลี่ยมนี้ คราวนี้คำใบ้จะอยู่ที่ตัวส่วน เจ็ด คูณอะไรได้หกสิบสาม เจ็ด เก้า หกสิบสาม ใช่ไหมคะ ถ้าตัวส่วนคูณด้วยเก้า ตัวเศษก็ต้องคูณเก้าด้วย สอง เก้า สิบแปด แสดงว่าช่องนี้นักเรียนเติมเลข สิบแปด ไปได้เลย เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว มาดูข้อที่สอง แปด สิบแปด ไปยังหก เลขมันน้อยลง แสดงว่าต้องใช้วิธีการหารแน่นอน ก็คือเศษ สิบแปด ส่วน ยี่สิบสี่ หารเลขอะไรก็ไม่รู้ทั้งเศษและส่วน แต่ตัวบนหารแล้วเหลือหก ตัวล่างหารเหลือเท่าไหร่เราต้องเติม แต่เอาอะไรมาหาร สิบแปด แล้วเหลือหกคะ เอาสามมาหารถูกไหม เพราะหก สาม สิบแปด ใช่ไหมคะ ถ้าหารด้วยสามก็ต้องหารทั้งเศษและส่วน สามไปหาร ยี่สิบสี่ เหลือเท่าไหร่ หรือในมุมกลับคือสามคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ สามคูณแปด ได้ ยี่สิบสี่ แสดงว่าในช่องนี้ของเราคือเลขแปดนะคะ ลองทำดู อ่ะ ข้อสามกับข้อสี่จะมีลักษณะเหมือนกัน ทีนี้มาดูข้อห้า ข้อห้ากับข้อหกทำยังไง คราวนี้เขาใบ้ให้แต่เศษกับส่วนมาแล้ว ข้อนี้ครูบอกว่า สมมุติ ถ้าเกิดสมครูเติมเลขสองลงไปในช่องแรกก่อน สามส่วนสอง ครูจะเอาคูณด้วยเลขอะไรก็ไม่รู้ ข้างล่างเป็นสิบสี่ สองคูณอะไรได้สิบสี่คะ แสดงว่าครูเอาเจ็ดคูณใช่ไหม หนูก็ต้องคูณเจ็ดทั้งเศษและส่วน ข้างบนเจ็ดสามก็จะได้ยี่สิบเอ็ด เติมยี่สิบเอ็ดเข้าไปแบบนี้ หรือบางคนบอกว่าไม่เอา บางคนบอกว่าจะขอเติมเลขเจ็ดได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวครูลองเติมเลขเจ็ด ถ้าเป็นเลขเจ็ด เจ็ดไปยังสิบสี่ แสดงว่าครูคูณแค่สองทั้งเศษและส่วนถูกไหม ถ้าข้างหน้าครูเติมเลขเจ็ด ครูใช้สองในการคูณข้างบน สองคูณสามก็เป็นหก แบบนี้ก็ได้นะคะ คือได้หลายคำตอบอะค่ะ ข้อแบบนี้เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดเศษส่วนที่ชัดเจนมา ข้างหลังก็เหมือนกัน ข้อหกนี้ยิ่งได้มากมายหลายคำตอบเลย หนูจะคูณด้วยเลขอะไรก็ได้ค่ะ ยี่สิบห้า ส่วนเจ็ดสิบห้า คูณด้วยสองทั้งเศษและส่วน คูณด้วยสามทั้งเศษและส่วน คูณด้วยอะไรก็ได้ ไม่ ไม่ผิด ได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าหาร แต่ถ้าหนูจะหารเนี่ย หนูต้องหารด้วยเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วน และเลขที่จะหารนี่หนูต้องดูด้วยว่าหารยี่สิบห้าได้ไหม หารเจ็ดสิบห้าได้ไหม ถ้าเป็นครูครูจะเอาหารห้าทั้งเศษและส่วน เกิดเป็นเศษส่วนใหม่คำตอบใหม่ เอามาใส่ในนี้นะคะ ตรงนี้คือคำตอบเปิดกว้าง ใครจะตอบยังไงก็ได้ คราวนี้มาดู บวกลบคูณหารเศษส่วนแบบคละและมาดูกันว่ายังจำความรู้เก่าได้ไหมวิธีทำ ข้อนี้เศษส่วนที่เขากำหนดให้มา ตัวแรกเป็นเศษส่วนจำนวนคละ ครูเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินก่อน เดินสองครั้ง ยังจำได้ไหมคะ เดินครั้งแรก เดินด้วยการคูณ เดินครั้งที่สอง เดินด้วยการบวกนะคะ สามคูณหนึ่งได้สามทดไว้ สามบวกหนึ่งได้สี่ ใช่ไหมคะ เวลาหนูเอามาเขียน หนูก็มาเขียนเศษสี่ ส่วนตัวเดิมคือเลขสาม ลบกับ เศษใส่วงเล็บด้วย เศษสามส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนหก วงเล็บปิด เท่ากับ คราวนี้เวลาทำ ทำในวงเล็บก่อน ข้างนอกวงเล็บเศษสี่ส่วนสาม ครูตั้งไว้ก่อนนะคะ ส่วนข้างใน ห้ากับหก ทำให้มันเป็นเศษส่วนที่เท่ากัน โดยการหาคอรนอก็ได้ หรือจะคูณไขว้ก็ได้ ถ้าคูณไขว้ดูนะคะ เศษสามส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนหก หนูดูเศษสามส่วนห้า เศษตัวข้างหลังเป็นเลขหกใช่ไหม ครูก็คูณหกไปทั้งเศษและส่วน คราวนี้บวกกับเศษหนึ่งส่วนหก ตัวข้างหน้าเป็นเลขห้าใช่ไหม ครูก็คูณห้าไปทั้งเศษและส่วนแบบนี้ มาดูบรรทัดต่อไป สี่ส่วนสามยังอยู่เหมือนเดิม ลบด้วยวงเล็บ เศษคูณเศษ หก สามสิบแปด ส่วนคูณส่วน ห้า หก สามสิบ ขั้นด้วยเครื่องหมายบวก เศษคูณเศษ หนึ่งคูณห้าได้ห้า ส่วนคูณส่วน หกคูณห้าได้สามสิบ เห็นไหมคะ นี่คือเหตุผลที่ครูต้องทำแบบนั้น เพราะว่าพอทำแล้วตัวส่วนของครูจะมีค่าเท่ากัน ถ้าส่วนมีค่าเท่ากันแล้วถึงจะนำมาบวกหรือลบกันได้นะคะ บรรทัดต่อไป เศษสี่ส่วนสามลบกับใส่วงเล็บ เศษเอามาบวกกันได้เลย สิบแปดส่วนห้า ส่วนเขียนตัวเดียวพอ ส่วนยาวแล้วก็สามสิบแบบนี้ได้เลย เพราะว่าส่วนมันเท่ากันแล้ว เศษสี่ส่วนสามเท่าลบกับภายในวงเล็บ สิบแปดบวกห้าเป็น ยี่สิบสามส่วนสามสิบ ใช่ไหมคะ คราวนี้จะเจอเศษส่วนแค่สองตัวลบกัน เศษส่วนสองตัวลบกันทำยังไง คราวนี้ครูไม่คูณคูณสองครั้งแล้ว ครูจะคูณแค่ครั้งเดียว คือครูจะทำสามเนี่ยให้มีค่าเท่ากับสามสิบเลย โดยการคูณสิบไปทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ สี่ส่วนสาม ครูคูณสิบ ทั้งเศษและส่วน อาจจะใส่วงเล็บไว้ให้นิดนึง ลบด้วย ยี่สิบสามส่วนสามสิบ เท่ากับเศษคูณเศษ สี่คูณสิบได้สี่สิบ ส่วนคูณส่วน สามคูณสิบได้สามสิบ ลบด้วยยี่สิบสามส่วนสามสิบ เห็นไหม ส่วนครูเท่ากันแล้ว ครูก็เอาเศษมาลบกันได้เลย ยี่สิบ สี่สิบ ลบยี่สิบสาม ส่วนด้วยสามสิบ คำตอบก็คือ สิบเจ็ด ส่วนสามสิบ เรียบร้อย เอ เอ็น เอส แล้วก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วใช่ไหมคะ สิบเจ็ดส่วนสามสิบ เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะว่าไม่มีเลขตัวไหนที่มาหารทั้ง สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ ได้ หนึ่งข้อ มาดู ข้อที่สอง เหมือนกัน นักเรียนต้องเปลี่ยน เป็นเศษส่วนเกินก่อน เดินสองครั้ง เดินครั้งแรก เดินด้วยการคูณ เดินครั้งที่สอง เดินด้วยการบวก อ่ะ เดี๋ยวเรามาเดินพร้อมกันนะคะ สาม คูณสองได้หก เขียนไว้ บวกอีกสองได้แปด แสดงว่าตัวแรกคือเศษแปดส่วนตัวเดิมคือเลขสาม ลบด้วย สิบ คูณหนึ่งได้สิบ บวกสามเป็นสิบสาม ส่วนสิบ ลบด้วยเศษสี่ส่วนสิบห้า คราวนี้หนู แล้วแต่ว่าจะทำส่วนยาวเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูลองทำให้ดูครูบอกว่าครูจะทำสามให้เป็นสิบห้า แล้ว อ่า แต่ทำสิบให้เป็นสิบห้าไม่ได้แสดงว่าเราต้องจับคู่ หนูลองจับคู่ดู หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้ทดตรงไหนดี หาหอรมอของ หาหอรมอของตัวส่วน สาม สิบ แล้วก็สิบห้า ตั้งเลย สาม สิบ สิบห้า เอาว่าจำนวนเฉพาะมาหาร สาม หนึ่ง สาม สาม หารสิบไม่ได้ดึงลงมา สาม ห้า สิบห้า ต่อไปเอาเลขห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ใช่ไหมคะ ต่อไปเอาเลขจำนวนเฉพาะอีก สอง มา สอง หารหนึ่งไม่ได้ดึงลงมา สอง หารสองเหลือหนึ่ง สอง หารหนึ่งไม่ได้ดึงลงมา เป็นหนึ่งหมดแล้ว ขีดเส้นใต้ หอรมอคือ เลขข้างหน้ามาคูณกัน สาม คูณห้า คูณสอง เท่ากับ สามสิบ แสดงว่าหอรมอคือ สามสิบ นั่นแปลว่าเราสามารถเปลี่ยนส่วนของทั้งตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามเนี่ยให้เป็น สามสิบ ได้หมดเลยนะคะ มาดูลองเปลี่ยนอันแรก เศษแปดส่วนสาม สาม ทำยังไงให้เป็น สามสิบ ก็ต้องคูณสิบ ทั้งเศษและส่วน ใส่ไว้ นี่คือเศษส่วนตัวที่หนึ่งของเรา ลบด้วย พอมันขั้นด้วยเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ สิบสาม ส่วนสิบ ส่วนคือสิบ ทำยังไงให้เป็น สามสิบ ก็ต้องคูณสาม ทั้งเศษและส่วน ลบด้วย สี่ ส่วนสิบห้า สิบห้า ทำยังไงให้เป็น สามสิบ ก็ต้องคูณสองด้วยเศษทั้งเศษและส่วน เรียบร้อย คราวนี้มา เศษคูณเศษเลย แปดคูณสิบได้ แปดสิบ ส่วนคูณส่วน สามคูณสิบได้ สามสิบ นะคะ ลบด้วย ตัวต่อไปเศษคูณเศษ สิบสามคูณสามได้ สามสิบเก้า ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย สิบคูณสามได้ สามสิบ ลบด้วย สี่คูณสองได้ แปด สิบห้าคูณสองได้ สามสิบ สังเกตเห็นไหมคะว่า ตัวส่วนของเราเป็น สามสิบ หมดแล้ว เพราะฉะนั้นตัวเศษนำมาบวกหรือลบกันได้เลย ข้อนี้เป็นเครื่องหมายลบใช่ไหม อ่า แล้วครูก็ส่วนยาวเลย ส่วน สามสิบ ทีเดียวเลยนะคะ แปดสิบ ลบ สามสิบเก้า แล้วก็ลบแปด ครูคิดเลขมาแล้วได้ สามสิบสาม ส่วน สามสิบ คราวนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะ ยัง ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ มีเลขอะไรที่หารทั้ง สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบ ได้คะ คือเลข สาม ครูก็หาร สาม ทั้งเศษและส่วน สาม ไปหาร สามสิบสาม เหลือ สิบเอ็ด สาม ไปหาร สามสิบ เหลือ สิบ เป็นเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบ ต่ำแล้ว เอ เอ็น เอส แค่นี้เอง ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยจะเป็นการคูณกับการหารแล้วใช่ไหมคะ พอเป็นการคูณกับการหารปุ๊บจะง่ายขึ้นแหละ เพราะเราสามารถตัดทอนเลขได้ วิธีทำ ครูเขียนก่อนเศษสามส่วนห้า คูณ เปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินเลยค่ะ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ส่วนเจ็ด หาร สิบสี่คูณหนึ่งได้สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ส่วนสิบสี่ คราวนี้ครูไม่ชอบหาร ครูเปลี่ยนใหม่ ตัวแรกครูเขียนก่อน สามส่วนห้า คูณสิบสองส่วนเจ็ด ครูเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ แล้วครูกลับเศษเป็นส่วน จากเศษสิบห้าส่วนสิบสี่กลายเป็นสิบสี่ส่วนสิบห้า เห็นไหม เวลาเปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็อย่าลืมกลับเศษเป็นส่วน คราวนี้ครูตัดเลข ครูจับคู่อะไรดี ครูเอาเลขอะไรดี อ่ะ อันแรกครูเอาเจ็ดกับสิบสี่ก่อนได้ไหม ลองตัดดู เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ จับคู่อะไรได้อีก คู่ต่อไป สาม กับสิบห้า ได้ใช่ไหมคะ ก็คือ สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า มีอะไรได้อีก ถ้าไม่มีแล้วนักเรียนก็มาดูว่าที่ตัดไปเหลืออะไรบ้าง อ่า เลขสามกลายเป็นเลขหนึ่งแล้ว ตัวแรกเหลือเศษหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมคะ ตัวที่สองก็คือเหลือเศษสิบสองส่วนหนึ่ง ตัวที่สามก็คือเหลือแค่เศษสองส่วนห้า อ่ะ คราวนี้เศษคูณเศษได้เลย หนึ่งคูณสิบสองได้สิบสอง สิบสองคูณสองได้ ยี่สิบสี่ ส่วน ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า มีเลขอะไรที่หาร ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบห้า ได้อีกไหมคะ ไม่มีแล้วก็ตอบ ง่ายนิดเดียวเอง คูณเรื่องคูณเรื่องหารเราใช้การตัดเลขแป๊บเดียว ใช่ไหมคะ มาดูต่อ นี่ เดี๋ยวให้ลองทำเองนะคะ สี่ข้อนี้ นี่เครื่องหาร หารตรงนี้ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินก่อน เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ ข้อนี้เดี๋ยวครูไกด์ทางให้นิดนึง เปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินก่อน จะได้เป็นเศษ อืม สิบสี่ส่วนสาม หารวงเล็บ เจ็ดส่วนหก หาร สิบห้าส่วนสอง นะคะ ใครคิดเลขเร็วๆนี่คือจะรู้เลยว่ามาจากไหน เวลาเปลี่ยนนักเรียนก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนข้างนอกติดไว้ก่อน ต้องทำในวงเล็บก่อน เขียนหารไว้ก่อนค่ะ ข้างในวงเล็บก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนหก เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน จากสิบห้าส่วนสองกลายเป็นสองส่วนสิบห้า แค่นี้ ทีนี้คิดเลขในวงเล็บให้เสร็จก่อน หาร จับคู่อันไหนได้ไหม จับได้แค่ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก แค่นี้ ใช่ไหมคะ อ้าว ทีนี้เศษคูณเศษ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด ส่วนคูณส่วน สามคูณสิบห้าได้สี่สิบห้า ปึ๊บ พอมาทำถึงขั้นนี้แล้ว หนูก็ค่อยเอา สิบสี่ส่วนสาม คูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนก็คือ สี่สิบห้าส่วนเจ็ด แล้วค่อยตัดเลข เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สาม หนึ่ง สาม ใช่ไหม ทีนี้สามไปหารสี่สิบห้า สาม หนึ่ง ได้สาม ลบกันเหลือหนึ่ง ทดให้ตัวข้างหลัง สาม ห้า สิบห้า จะเหลือแค่ สองคูณสิบห้า ส่วนเป็นหนึ่งคูณหนึ่ง ครูไม่เขียนแล้วตอบเลย เท่ากับ สามสิบ เรียบร้อย แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวข้ออื่นให้หนูลองทำเองนะคะ เหมือนข้อห้าครูใบ้ให้นิดนึง วงเล็บคือตรงนี้ทำในวงเล็บก่อน ลบเศษส่วนให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยกลับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วน ข้อนี้ อ่ะ บวกเลขกันให้เสร็จก่อน เสร็จค่อยไปคูณกับตัวข้างหลังนะคะ มันจะได้ตัดเลขง่าย ส่วนข้อเจ็ด อืม เปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินให้หมดเลย ทั้งสามตัว สองเนี่ยสามารถทำให้เป็นหกได้ สามก็สามารถทำให้เป็นหกได้ แสดงว่าตัวเนี้ยเป็นเศษส่วนเกินเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ก็คูณสามไปทั้งเศษและส่วน ตัวนี้เป็นเศษส่วนเกินได้เท่าไหร่ไม่รู้ คูณสองไปทั้งเศษและส่วน ส่วนตัวสุดท้ายไม่ต้องคูณนะคะ เพราะว่าส่วนมันเป็นหกอยู่แล้ว คราวนี้หนูจะได้คำตอบขึ้นมาหนึ่งตัว เอาเศษมาบวกกัน ข้างบนแต่ตัวส่วนจะเป็นหก ลองทำดูถ้าทำได้เนี่ยจะเหมือนอย่างที่ครูบอกนะคะ คราวนี้มาดูข้อที่แปด ข้อที่แปด จะอยู่ในลักษณะของการหารกับคูณ อ่ะ ครูใบ้ให้ ให้หนูทำคูณให้เสร็จก่อน เสร็จค่อยเปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนของตัวนี้นะคะ ส่วนข้อที่เก้า ทำลบกันให้เสร็จก่อน นี่ทำในวงเล็บนี้ที่ครูวงเล็บไว้ให้เสร็จก่อน ได้คำตอบเท่าไหร่เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนของตัวนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ